สวัสดีครับพบกับสุรุคาฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่โคตรน่าสงสาร เห็นใจผมบ้างเหรียญทองก็จะเอาดาวดังก็ไม่มีโค้ชโย่งหัวจะปวดและหัวจะระเบิดลุยซีเกมนักเตะไม่ลงตัวเป้าหมายทองซีเกมเท่านั้นโดยโค้ชโย่งหัวจะปวดทีมเมินปล่อยดาวดังตัวนอกก็ไม่ชัวร์ซักกะคน เหรียญทองก็จะเอาดาวดังก็ไม่มีนะครับสำหรับโค้ชโย่งหัวจะปวดเลยลุยซีเกมครั้งนี้นักเตะไม่ลงตัวคิวแข่งซ้อนบอลภายในประเทศต้นสังกัดยันถ้าชนก็ไม่ปล่อยให้แถมนักเตะจากเมืองนอกยังไม่ชัวร์ว่าจะมาช่วยทีมอีกโคตรปวดหัวจะระเบิด จากปัญหาโปรแกรมการแข่งขันทับซ้อนที่ช้างศึกหนุ่มทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีที่จะลุยศึกซีเกมที่เวียดนามระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ที่จะต้องเผชิญนะครับโดยคิวซีเกมชนกับฟุตบอลภายในประเทศทั้งลีโวไทยลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลวันที่ เจ็ด พฤษภาคมฟุตบอลถ้วยช้าง เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศกับรอบชิงชนะเลิศวันที่ สิบแปด กับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ศึกลีโวลีกคัพรอบรองชนะเลิศกับรอบชิงชนะเลิศวันที่ สิบเอ็ด กับวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยทางบริษัทไทยลีกจำกัดยืนยันว่าโปรแกรมฟุตบอลภายในไม่สามารถขยับได้แล้ว ในด้านโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมทัพช้างศึกก็ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วนะครับโดยตอนนี้สโมสรยืนยันชัดเจนว่าหากจะมีโปรแกรมของสโมสรก็ไม่สามารถปล่อยนักเตะมาร่วมทีมในช่วงซีเกมได้ปัญหาตรงนี้ต้องรอดูสถานการณ์และพูดคุยกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้ายอมรับว่าเป็นปีที่ทำงานลำบากมากๆส่วนตัวเขาเข้าใจการแข่งขันฟุตบอลลีกที่เลื่อนโปรแกรมไม่ได้แล้วแต่เป้าหมายของทีมชาติไทยในซีเกมเองก็ต้องการคว้าเหรียญทองเช่นเดียวกันไหนจะยังกังวลว่าหากติดโควิดจากการไปเล่นซีเกมจะกระทบถึงฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานหรือไม่ โดยกุนซือช้างศึกหนุ่มกล่าวต่อไปว่าส่วนนักเตะที่เล่นอยู่ในต่างประเทศก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าใครจะมาร่วมทีมได้บ้างเพราะมันไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์อย่างโจนาธานเข็มดีถึงแม้ฟุตบอลลีกจะปิดฤดูกาลไปแล้วแต่พวกเขาก็ยังมีฟุตบอลถ้วยและรอบเพลย์ออฟฉะนั้น โอ บี โอเดนเซ่อาจจะไม่ปล่อยตัวก็ได้ส่วนเรื่องโควต้านักเตะอายุเกินมีโอกาสใช้เพื่อประคองรุ่นน้องนะครับ ซึ่งสำหรับศึกฟุตบอลซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด จะจับสลากแบ่งกลุ่มในวันที่ หก เมษายนนี้นะฮะ ก็น่าสงสารโค้ชโย่งอยู่เหมือนกันนะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะครับขึ้นชื่อว่าโค้ชจอมแท็กติกต้องเอาตัวรอดได้อยู่แล้วนะครับโค้ชโย่งแกเก่งนะฮะก็ร่วมเชียร์ไปด้วยกันกับโค้ชโย่ง ไม่ง้อลีกซิโก้นำฮองอัญญาลายคว้าชัยเกมอุ่นเครื่องก่อนลุย เอ ซี แอล เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับหรือซิโก้ขวัญใจชาวไทยของเราเฮดโค้ชชาวไทยนำลูกทีมฮองอัญญาลายอุ่นเครื่องรับแข่งกับบินดิน เพื่อเตรียมทีมก่อนบู๊ศึก เอ ซี แอล สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มในช่วงเดือนมิถุนายนนี้และจากที่การแข่งขันฟุตบอลในศึกวีลีก สองพันยี่สิบสอง ลีกสูงสุดของประเทศเวียดนามต้องหยุดพักเบรกยาวถึง สี่ เดือนเพื่อหลีกทางกับทีมชาติเวียดนามได้มีการเตรียมทีม และทำให้สโมสรไม่มีแมตช์การแข่งขันถึงอย่างไรก็ตามล่าสุดสโมสรฮองอัญญาลายทีมจากวีลีกที่มีโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเป็นกุนซือของทีมได้มีการลงอุ่นเครื่องฟาดแข้งกับสโมสรบินดินทีมในศึกวีลีกด้วยกันเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลุยถ้วยสโมสรใหญ่ที่สุดในเอเชียในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มสาย เอช ผลจากการอุ่นเครื่องในแบบนี้เป็นลูกทีมของโค้ชซิโก้ที่เอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งโดยฮองอัญญาลายได้สองผู้เล่นอย่างเจฟเฟอร์สันบายาโนและเหงียนวันตวนตัวรุกทีมชาติเวียดนามกดไปคนละประตูส่วนบินดินได้ประตูจากราฟาเอลเฟอร์นันเดสถือเป็นชนะที่เรียกขวัญและกำลังใจให้กับทีมของโค้ชซิโก้ได้มากเลยเพราะผลงานก่อนหน้านี้ในศึกวีลีก สองพันยี่สิบสอง ฮองอัญญาลายยังคงเก็บชัยชนะไม่ได้เลยหลังผ่านพ้นโปรแกรมการแข่งขันไปแล้วสี่นัดทีมเก็บไปสามคะแนนรั้งอันดับที่เก้าจากผลเสมอสามนัดและแพ้หนึ่งนัดนะครับ โดยสำหรับสโมสรฮองอัญญาลายได้อยู่ร่วมสายกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสชนบุฮุนไดและซินี่ เอฟ ซี ในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มสาย H ซึ่งนัดแรกลูกทีมของโค้ชซิโก้จะลงฟาดแข่งกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมเก่าของธีราทรในวันที่ สิบหก เมษายนนี้ที่สนามทงเยเตสเตเดียมที่เมืองโฮจิมินห์ซิตี้ประเทศเวียดนามตามเวลาประเทศไทย สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ลาก่อนกวงไฮช่วยฮานอยคว้าชัยสั่งลาหลีกเหงียนก่อนเตรียมตัวไปค้าแข้งต่างแดน ร่ำให้ออกมาเหงียนกวงไฮดาวเตะอภิมหาซูเปอร์สตาร์ของฮานอย เอฟ ซี ได้เล่นนัดสั่งลากับต้นสังกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังช่วยทีมเอาชนะเวียดเทล เอฟ ซี หนึ่งศูนย์ ในศึกวีลีก สองพันยี่สิบสอง เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโดยความเคลื่อนไหวล่าสุดของแข้งซูเปอร์สตาร์ชาวเหงียนอย่างเหงียนกวงไฮกำลังตกเป็นกระแสข่าวไปทั่วอาเซียนหลังเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับฮานอย เอฟ ซี หลังมีข่าวเชื่อมโยงไปยังสโมสรในประเทศฝรั่งเศสโดยเมื่อค่ำคืนวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ได้ลงเล่นเป็นนัดสั่งลากับต้นสังกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยแมตช์ดังกล่าวนะครับเป็นการแข่งขันในศึกวีลีก สองพันยี่สิบสอง เกมระหว่างฮานอย เอฟ ซี พบกับ เอฟ ซี เวียดเทล ผลปรากฏว่าทางฝั่งของต้นสังกัดของเหงียนกุงไห่สามารถบุกไปเอาชนะได้ หนึ่งศูนย์ ส่งให้ทีมรั้งอันดับที่สี่จากการแข่งขัน สาม นัดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง โดยมี เจ็ด แต้ม โดยสำหรับต้นสังกัดใหม่ของเหงียนกงไห่มีรายงานออกมาเปิดเผยว่าจะทราบกันหลังจากวันที่ สิบสอง เมษายนนี้นะครับโดยผลงานการสั่งลาของซูเปอร์ชาวเหงียนรายดังกล่าวเจ้าตัวค้าแข่งกับฮานอย เอฟ ซี ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันแปด ถึง สองพัน ยี่สิบสอง เขาลงสนามในศึกวีลีกไปทั้งสิ้น หกสิบสอง นัด ซัดไป สิบหก ประตู พ่วงอีก สิบห้า แอสซิสต์และมีสถิติการเล่นทุกรายการอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นัด ทำไป สิบแปด ประตูกับ ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์ข้อมูลนี้อ้างอิงจาก Transfer Market Web นะครับ ในส่วนของเก็บประวัติของเหงียนกงไฮตลอดการลงสนามกับฮานอย เอฟ ซี และทีมชาติเวียดนาม มีรางวัลส่วนตัวคร่าวๆดังนี้ ผู้เล่นยอดเยี่ยมของวีลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้า ดาวรุ่งยอดเยี่ยมของวีลีกฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์แมตช์ เอ เอฟ เอฟ สองพันสิบเก้า และติดทีมยอดเยี่ยม เอ เอฟ เอฟ สองพันสิบแปด และ สองพันยี่สิบ นะครับ ก็หลังวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ จะได้รู้แล้วว่าทีมไหนจะได้ตัวเงียนกวงไฮไปอยู่ด้วยนะครับ งานเข้าช้างศึก อดลุ้นดาวซันโวเลย ก็อุ้มไลฟ์สดพร้อมอัปเดตอาการบาดเจ็บของสุภชัยใจเด็ด อัปเดตอาการบาดเจ็บของสุภชัยใจเด็ดดาวยิงตัวเก่งจากรังปราสาทสายฟ้า หลังได้รับบาดเจ็บในเกมลีกนัดล่าสุด โดยเจ้าตัวอาจจะต้องรูดม่านปิดฉากซีซั่นนี้ อดลุ้นดาวซันโวลีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ไปอย่างน่าเสียดาย แม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าจะต้องพักรักษาตัวนานเท่าไหร่ แต่ล่าสุดมีการเปิดเผยผ่านไลฟ์สดของธีราทรบุญมาทันดาวเตะเพื่อนร่วมทีมบุรีรัมย์ได้ออกมาเปิดเผยอาการบาดเจ็บของสุภชัยใจเด็ดกองหน้าขาแดนซ์อาจจะต้องรักษาตัวนานถึง สอง เดือน ซึ่งจะทำให้เจ้าตัวหมดสิทธิ์ลงสนามในฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับอาการบาดเจ็บครั้งดังกล่าวของสุภชัย มันเกิดขึ้นในเกมที่บุรีรัมย์บุกไปเสมอกับขอนแก่นยูไนเต็ด ศูนย์ศูนย์ ในศึกลีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นัดที่ ยี่สิบเจ็ด โดยเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บในช่วงต้นครึ่งแรก ทำให้ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกไปในท้ายที่สุด ในส่วนของผลงานของเจ้าอาม สุภชัยใจเด็ด ลงสนามในศึกลีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบหก นัด ซัดไป สิบสี่ ประตู เป็นรองดาวซัลโวของลีก ร่วมกับอิฟสันสมิโลที่ตามหลังฮามิลตันซัวเรสอยู่ สอง ประตู แต่ทว่าด้วยอาการบาดเจ็บดังกล่าวอาจจะทำให้เจ้าตัวหมดลุ้นดาวซัลโวในฤดูกาลนี้ไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ก็หายไวๆนะฮะ เป็นกำลังใจให้ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทย เป็นรอบเย็นของวันที่ ห้า เมษายนนะฮะ แฟนๆอย่าลืมนะครับ วันนี้ทีมชาติไทยของเรามีการทำศึกฟุตซอลโต๊ะเล็กนะครับ เรียกได้ว่ามีไฮไลท์ให้ได้ชมกันนะครับ หลังจบเกม